สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะคลิปนี้นะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบ เดือนเมษายน วันพฤหัสบดี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอมินจะมา random นะคะ ตรงนี้ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ คนที่อยู่ในใจคุณนะคะ ตรงนี้ เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณบ้าง สิ่งที่เขากลัวนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณคือกลัวเรื่องอะไร แล้วสิ่งที่พิเศษนะในตัวเขาที่มองเข้ามาเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้ดวงที่หมอมินจะ random ดูได้ทุกเพศนะคะ คุณไปแทนเพศตัวเองดูได้ทุกราศีเลยนะ แต่ว่าอย่าเอาการดูดวงสุ่มทั่วๆไปไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรานะคะ อันนี้มันเป็นดวงรวมนะคะ ตรงนี้ดีๆก็เก็บไว้นะคะ ไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรงลองเลื่อนไปดูคลิปอื่นของหมอก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบแล้วอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ หมอมินขอดูพลังงานเขาก่อนเลยว่าเขาเป็นอย่างไรคนคนนั้น ดูตัวตนเขาก่อนนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้ตรงนี้นะคะคุณอาจจะดีลหรือคุยกับคนอายุน้อยก็ได้ ตรงนี้นะคะ หรือถ้าอายุเท่าคุณหรือมากกว่าคนคนนี้ถือไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่ทะเยอทะยาน แอคทีฟตลอดเวลากระตือรือร้นเป็นคนคล่องแคล่วว่องไว หรือบางคนคุยกับคนอายุน้อยทางไกลได้ด้วยใบนี้นะคะ อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนนี้อาจจะชอบเลี้ยงแมวหรือสัตว์เลี้ยงนะคะ ตรงนี้ มาดูใบต่อมา The High Priestess นะคะ ตัวเขาเป็นอย่างไร อันนี้คนเกิดวันจันทร์ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกให้ใครรู้ หรือเขามีความลับอะไรอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ The High Priestess มีความลับ เสาขาวเสาดำเนี่ยคือค่อนข้างเป็นคนลึกลับ ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรให้ใครฟังง่ายๆ หรือถ้าเป็นตัวตนเขาเป็นคนค่อนข้างไบโพล่านะทุกคน อารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะใบเนี้ย มาดูใบต่อมาห้าดาบ เจอห้าดาบเข้าไปนะคะ กับ The High Priestess เนี่ยนะคะ คุณเจอไหมคนนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองชอบเอาชนะ ไม่เคยยอมรับฟังความคิดเห็นของเรา คุณดูนะคะนะ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดเนี่ย คุณจะเป็นฝ่ายตื้อก่อน ยอมก่อน ขอโทษมาตลอด ส่วนเขานานๆทีหรือไม่ไม่มีเลยด้วยซ้ำคนนี้นะ หัวดื้อนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเจอตรงนี้ก็คือเหมือนคนที่แม่หมอพูดนะคะ อาจจะเป็นเหมือนคนลักษณะไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ตรงนี้คุณมีเรื่องบาดหมางความไม่เข้าใจกัน หรือมีเรื่องหึงหวงได้ด้วยสำหรับบางท่าน ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรสี่ดาบคุณกับเขานิ่งแล้วนะสี่ดาบ แต่สี่ดาบสำรับนี้อารมณ์เหมือนคนเกลี้ยวโกรธเลยค่ะ เกลี้ยวกล่อมนะ แม่หมอว่าน่าจะมีเรื่องปัญหาความขัดแย้งเนาะ อันดับหนึ่งไม่เข้าใจกันนะ ถ้าคุณบอกว่าเออหมอเราไม่ได้ไปขัดแย้งกับเขานะ แสดงว่าเล็กๆน้อยๆเขาชอบเอาชนะเรามีแต่ปัญหานะคะ ตรงนี้เจอไพ่เด็กเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็มีนะคะ เรื่องเรื่องเล็กเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ได้นะ ถ้าทำให้มัน เป็นเรื่องใหญ่นะคะ ตรงนี้คนคนนี้มาดูใบต่อมาคุณกับเขาน่าจะนิ่งแล้วค่ะสี่ดาบ The Star ชาวราศีกุมลัคนากุมอันนี้ธาตุลมเนาะตุลกุมเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอันนี้คนเกิดวันจันทร์ คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆค่ะไม่ค่อยชอบออกสังคมนะ แต่ความเป็น star ของเขาแน่นอนละค่ะ เขาเป็นศิลปินก็ได้นะในโซเชียลก็มีคนตามเยอะหรือในกลุ่มเล็กๆในเพื่อนเขาก็เป็นคนที่โดดเด่นไม่ว่าจะสวยหล่อดูดี แต่ว่านะคะบทที่เขาอยู่เงียบๆนิ่งๆเขาเป็นคนที่ชอบอยู่นิ่งๆนะคะตรงนี้หรือยังหวงความโสดนะใบนี้นะคะ ตรงนี้หวงความโสดก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีใครเข้ามานะคะความสัมพันธ์นี้บางท่านตกอยู่ในสภาวะเขาไม่ชัดเจน The High Priestess นะคะตรงนี้ไม่ชัดเจน นะคะคบหลายคนก็ได้ นะตรงนี้หรือบางท่านเป็นประเด็นความขัดแย้งนะคะตรงนี้แม่หมอเห็นสองอันมาเด่นเลย <coughs> เด็กถือเหรียญนะคะมาเจอเด็กถือเหรียญ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคน นะคะถ้าเด็กถือไม้เท้านี่กระตือร้นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็ตามมาเจอเด็กถือเหรียญเนี่ยนะคะ อันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกรคนคนนี้นะคะไม่ว่าอายุแค่ไหนก็ตามเขา ไม่อยากหยุดอยู่กับใครง่ายๆนะคะนอกจากเรื่องผลประโยชน์นะคะเพราะว่าเขาถือเหรียญใบใหญ่มากๆเหรียญใหญ่มากๆในมือ นะถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนเขาต้องการการเติบโตการเติบโตการพัฒนาการก้าวหน้าในเรื่องงานเรื่องเงินมากๆนะคะตรงนี้ถ้าท่านใดที่คุยกับใครที่อายุน้อยๆมากๆห่างกันมากๆหรือหมอมีนว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาไปดีลกับใครหนึ่งเขาอาจจะไปเจอคนที่อายุน้อย นะคะถ้าดึงใครเข้ามานะ นะ ตรงนี้บางขั้นไปเจอความรักไม่ชัดเจนแต่ถ้าคุณเนี่ยแหละค่ะเป็นแฟนหรือคบมาก่อนเขาดึงใครเข้ามา The High Priestess เป็นความลับเนี่ยเป็นคนอายุน้อย นะเจอในสถานที่ทำงานนะคะ หรือในสายงานใกล้ๆกันกลุ่มเพื่อนเพื่อนของเพื่อนในสายงานพวกนี้นะคะใกล้ตัว ตรงนี้แต่ The Star เนี่ยเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอแปลกใจมากบางคนคบกับเราตั้งนานไปเจอใครในออนไลน์แป๊บเดียวเลยเชื่อใจเขามากเจอคนที่มีเจ้าของหรือเจอคนที่ไม่ชัดเจนคนที่หวังผลประโยชน์เรื่องเงินทองนะตรงนี้ แม่หมอว่าตอนนี้เขากำลังมีปัญหานะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องคุณนะคะหมอพูดเลยว่าตอนนี้ คุณเจอสถานะความรักไม่ชัดเจน หรือความรักนี้มีปัญหาขัดแย้งกันมีสองประเด็น คิงถือดาบอืมมาแล้วถือดาบใหญ่มากเลย นะ คนคนนี้นะแม่หมอบอกเลยนะปากแข็ง บทที่จะพูดเขาพูดจาทิ่มแทงเรานะ นะคะพูดไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจความรู้สึกเราเลยคุณเจอไหมพูดตรงพูดแรง นะไพ่คิงถือดาบนะอีโก้หนักชูดาบขึ้นมาเลยนะฉันเป็นผู้ชนะ ตรงนี้นะคะไม่เคยถนอมความรู้สึกเรา ตรงนี้ปากแข็งด้วยนะคะตรงนี้นะ มาดูใบต่อมานะคะเขาเป็นอย่างไรค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง The Fool รักสนุก นะรักสนุกไม่ผูกพัน นะ The Fool เนี่ยหมายถึงอาชีพ อ่า influ ก็ได้นะคะ หรือนะพวกส่วนตัวก็ได้นะคะ ธุรกิจส่วนตัว The Fool หรือชอบท่องเที่ยวนะ พวกพวกนี้ได้หมดนะคะทุกคนหรือตัวเขาลักษณะ The Star กับ The Fool เนี่ย นะตรงนี้คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างยังห่วงความโสดถ้าซองใบนี้ หรือถ้าความรักใดคุณคบกับใครแล้ว เขาอยากทำอะไรตามใจตัวเอง นะพอเราเตือน คนนี้ไม่ชอบให้ใครเตือนนะคะ คิงดาบเนี่ยถือดาบในมือเนี่ยอย่านะอย่านะเขาบอกเขาถือดาบในมืออย่าเตือนเขา ฉันฉันทำผิดได้ นะตรงนี้แต่อย่ามาบอกฉันนะใบนี้นะแน่นอนล่ะถ้าคุณเตือนปุ๊บมันจะเป็นรู้สึกอึดอัดขัดใจตลอดเวลา แล้วมันก็จะมีปัญหา ตามมาเสมอ นะต้องปล่อยเขาไปค่ะ The Fool พวกเนี้ย ทำยังไงได้นะคะ เราต้องปล่อยเขาไปให้เขา ไปทำตามใจที่เขาอยากทำนะคะให้เขาไปเรียนรู้นะตรงนี้ได้ด้วยแม่หมอว่าบางท่านห่างกันออกมาแล้ว นะบางคนคุณเทความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ Star เนี่ย นะหรือมีคนบางคน นิ่งห่างกันออกมา มันเหมือนนัยยะว่าค่อยๆเทไหมนะคะค่อยๆจบกันหรือเปล่า นะตรงนี้แต่แม่หมอเห็นคือห่างออกมาแล้ว อืม The Tower ขึ้นแล้ว คนเกิดวันอังคาร ที่ผ่านมาคุณน่าจะใบหนึ่งนะคะ The Tower มันไม่มีอะไรดีเนาะมันพังอ่ะคุณเห็นไหม ถ้าเป็นเรื่องทำให้เราเสียใจ คุณต้องเสียใจมากๆเลยบางคนแตกหักกันออกมาก็ได้นะ แตกหักกันออกมา แล้วก็ไม่คุยกัน นะคุยไม่ได้นะคะคิงถือดาบเนี่ยชูดาบขึ้นมาขนาดนี้เหนื่อย หรือสองคุณไปจับได้โป้แตกที่ผ่านมานะตรงเนี้ย หรือถ้าคุณเป็นยิ่งเป็นครอบครัวเขาทำครอบครัวพังเลยใบเนี้ยนะคะบางคนจบกระทันหันเลยนะเขาไปเขาไปไหนไม่รู้กระทันหันหายไปเลยนะคะทุกคนตรงเนี้ย The Moon ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะชาว The Moon เนี่ยคนเกิด ราศีมีนลัคนามีนธาตุน้ำ คนคนนี้ สับสนค่ะตอนนี้ นะฮะแม่หมอว่าเขากำลังเหมือนคนหลงทางสับสนซับซ้อน นะเขาอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ที่ ที่ถ้าเขานะคะไปดึงใครเข้ามาเขาไปเจอใครที่มีเจ้าของหรือเจอคนที่มี นะคะมีแฟนแล้วมีเสน่ห์ก็ได้นะไม่ได้ชัดเจนกับเขาเลย ตรงนี้นะคะ และตอนนี้ตัวเขาเริ่มรู้สึกว่าไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ The Moon เนี่ยเป็นอาการของคนทุกข์เศร้า ในสภาวะที่ที่นี่ตอนที่กำลังเกิดอยู่นะคะกำลังเป็นประเด็นอยู่ในละเครียดคิดมากเศร้าทุกข์เศร้าสับสน จะเอายังไงนะคะ Emperor โอ้โหเจอ King ถือดาบมา Emperor นี่ราศีเมษลัคนาเมษ นะคะ มีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวเนี่ย The Tower นั่นแหละค่ะ ตะลุยบู๊ นะคะคนคนนี้ทำอาชีพอะไรก็ตามเขาจะเป็นคนมุ่งมั่นมากๆทะเยอทะยานประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงจึงกลายเป็นคนที่ ใบนี้ปากแข็งอีโก้แล้วนะคะตรงนี้พูดตรงพูดแรงด้วยใบนี้ชอบทั้งควบคุมอันนี้นะคะ คูณสองเข้าไปเบิ้ลเข้าไปคือโคตรอีโก้เลยแบบนี้นะคะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะตรงนี้แม่หมอว่าตอนนี้สภาวะเขากำลังพังในสิ่งที่เขาตัดสินใจที่ผิดพลาด นะบางคนเพิ่งมีประเด็นก็ได้นะบางคนเป็นนานแล้วตอนนี้ชีวิตเขากำลังพัง นะมีปัญหา ตอนนี้เป็นอย่างไรคะ ห้าถ้วยพอพังแล้วเสียใจสิคะ ห้าถ้วยเป็นอาการของคนที่โหยหานึกถึง เรื่องราวเก่าๆนะคะเรื่องราวเดิมๆนะคะ กำลังคิดและทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ นะคะเห็นไหมที่เขานั่งมองถ้วยที่มันล้มนี่คือทำความรักที่มันดีอยู่แล้วให้พังลงไปเหมือน The Tower นะคะ หนึ่งด้วยความที่เขามีอีโก้ก็ได้นะไม่ได้ง้อคุณผิดก็ไม่เคยยอมรับผิด นะไม่ว่าเขาจะทำผิดกรณีไหนก็ตามไม่เคยยอมรับผิด นะคิดว่าตัวเองถูกเสมอด้วยนะคะหลงตัวเองด้วยนะ The Emperor เนี่ย นะคะบางคนความรักไม่ชัดเจนคุณก็ถอยแล้วค่ะตรงนี้กลับกลายเป็นว่าตัวเขามากกว่า The Emperor อย่าลืมนะคะอาจจะเป็นคนที่มั่นคงทางด้านการเงินการทองมีคนเข้าหาเยอะทำให้กลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆอีโก้ก็หนักใครเตือนไม่ฟัง นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะคะแม่หมอว่าเขากำลังเสียดายเสียใจหรือเศร้า คิดถึงเรื่องเก่าๆโหยหาในสิ่งที่มันผิดพลาดเกี่ยวกับตัวคุณ อัศวินเหรียญนะคะบางคนทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางได้หมดหรือเป็นคนไกล นะ ถ้าถ้าอยู่ใกล้มันแม่หมอพูดเลยมันมีปัญหาขนาดนี้ต้องนิ่งเขานิ่งนะ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้แก้ไขปัญหาหรือคนคนนี้หมอพูดเลยบางคนเนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรนะเกี่ยวกับตรงนี้เลยมีปัญหาเช่น เขาไม่ได้ชัดเจนเพราะว่าตัวเขายังรักความโสดความเป็นอิสระ นะหรืออยากทำอะไรตามใจตัวเองอย่างเงี้ยนะคะแม่หมอว่า ได้ด้วยนะคะอยู่ๆเขานิ่งไปก็มีคนคนนี้ต้องการความสำเร็จมั่นคงทางด้านวัตถุมากๆนะคะตรงเนี้ย เขาจะไม่นิ่งไม่ไม่หยุดอยู่กับใครง่ายๆถ้าคนคนนั้น นะ ถ้าคนนั้นต้องมีเงินมีทองมีหน้าที่การงานประสบความสำเร็จตรงนั้นนะคะแต่แม่หมอว่าเขาคงคิดว่าคุณก็คงมีดีนะถ้ายังเขาไม่เสียใจคิดถึงคุณนะ อัศวินเหรียญนะคะบางคนนิ่งไปเห็นไหมคุณเป็น Empress คนเกิดวันศุกร์ แต่ถ้าท่านใดนะคะไปเจอหนักเลยเขามีเจ้าของแล้วแม่หมอว่าหรือมีคนมาก่อนหน้าคุณแล้วดึงใครเข้าไปตอนนี้แม่หมอว่าคุณเลือกที่จะปล่อยแล้วนะ ความสัมพันธ์แต่ถ้าคุณมาก่อนเป็นแฟนเป็นคนคบ นะที่เขาเป็นคนสร้างเรื่องสร้างราวนะยิ่งเป็นสถานะครอบครัว คุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ The Empress ไม่มีใครที่เขาหาได้ดีเท่าที่สุดเท่าคุณแล้วหมายถึงณตอนนี้นะ The Empress เนี่ย เป็นไพ่นะคะไปแทนเพศเราเองนะคะตรงเนี้ยที่จริงคุณเหรอเขาตีคู่มาเลยนะ ตรงนี้นะคะ บางคนเป็นบททดสอบอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง ตรงนี้นะคะ ถ้าคนคนนี้ตีคู่มาแบบนี้ แม่หมอว่าคนคนนี้ไม่อยากเป็นอิสระแล้วนะ นะใจนึงนะคิดว่าคุณคือคนที่ใช่แต่นะแต่เขาเลือกที่จะเพิกเฉย ไปสนใจเรื่องเงินเรื่องทองหรือกิจกรรมของตัวเองนะคะสับคิดสับสนซับซ้อนกับตัวเองมากเกินไป แต่ตอนนี้แม่หมอว่าเหมือนขาดคุณไม่ได้ ไม่ต้องการแล้วชีวิตห่วงความโสดนะคะ แต่กรณีบางท่านมันเป็นบททดสอบนะคะ มีคนมาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์ให้เขาหลงผิด The Tower ตอนนี้แม่หมอว่าเขาเสียใจนะ เขาคิดถึงคุณ แถมปากร้ายด้วยนะคะคนเนี้ย เอาแต่ใจด้วยเนี่ย เขาคิดถึงคุณ มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ทีนี้นะ มาดูว่า เขาเขาเขากลัวอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ นะคะ คุณพิเศษยังไง แตกต่างกับคนอื่นยังไงนะคะ มาถอดใจนะคะ ตรงเนี้ย แม่หมอจะถอดใจให้นะคะ แต่ไม่รู้ตรงกับคู่กรณีคนไหนนะคะ ตรงนี้นะ มันเป็นดวงรวม นะ นะ ถ้าเขามองเข้ามาแน่นอนละค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะ ให้คุณไปไปแทนเพศเราเอง เขามองเข้ามาคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้เป็นคนเก่ง แอคทีฟ หุ่นนักกีฬา กระฉับกระเฉง นะคะ สวยหล่อดูดีนะคะ ตรงนี้เป็นคนเก่งนะคะ คิงถือไม้เท้าเนี่ยนะ อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นคนร้อนแรงด้วยนะคะ The Lover นะคะ เขาเขารักคุณ คนคนนี้ นะคะ ตรงนี้เขารักคุณ แต่แน่นอนนะ The Lover นะ บางสำรับจะมีสองคน แต่บางสำรับมีสาม นะคะ ตรงนี้ความสัมพันธ์นี้ ถ้า เขาดึงคุณเข้าไปในหมวดที่เขามีคนอีกคนนึง หรือเขามีตัวเลือกแม่หมอว่าคุณเนี่ยแหละค่ะ คือคนที่ใช่สำหรับเขา นะ แต่ถ้าคุณมาก่อนแน่นอนล่ะค่ะ เขาต้อง เขาต้องเคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่ดึงเราเข้าไปแล้วรักพี่เสียได้น้องหรือคุยกับใครหลายๆคน จัติกนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง เขารู้ว่าคุณเป็นคนชัดเจนเด็ดขาด นะถือดาบอยู่ในมือจัติก นะอันนี้ราศีตุลเนาะธาตุลม ถือตาชั่งอยู่ในมือ นะคะแม่หมอว่าคนคนนี้ถ้าตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดที่ผ่านมา เขาคิดว่าเขาตัดสินใจผิดแล้ว เขาเสียใจนะ เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ เขาอยากกลับมาเลือกคุณ กลับให้ความยุติธรรมกับคุณ แต่เขาก็รู้ว่าคุณเด็ดขาดนะ คุณชัดเจนมาก คุณมีจุดยืนของคุณนะคะ คุณรักใครคุณก็ทุ่มเทนะ แต่ว่าอย่าทำให้คุณเจ็บอะคุณตัดได้ใบเนี้ย เห็นไหม คุณเป็น Empress อะนะคะ Empress ที่เขาหาใครไม่ได้เท่าคุณอีกแล้วณเวลานี้ นะคะ ตรงนี้คุณคือดีที่สุดใช่ที่สุด คุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง บางคน support ดูแลตัวเองได้ดี นะคะ อยู่ใกล้ใครก็เกื้อกูลคนนั้น แต่ที่ผ่านมาเขาไม่เห็นเอง นะคะเขาเขามองข้ามก็ตาม ตรงนี้นะคะ ณ ตรงนี้แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ เขาเสียดาย เสียใจ คิดถึงคุณ ตรงนี้นะคะ The Empress เนี่ย The Chariot ชาวกรกฎนะบางคนคุยกับคนทางไกลหรือทำงานเกี่ยวกับรถแต่แน่นอนแหละความรักบางคนเป็นเรื่องความขัดแย้ง The Chariot นี้มันหมายถึงสปริงนะที่จริงเป็นรูปสปริงนะอันนี้มาก็ได้ขาวกับดำบางท่านเป็นเรื่องความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะแต่คุณยังอยู่ในใจเขานะคะเขาอยากพูดกับคุณด้วยเหตุผลอยาก take action แล้วนะคิงถือไม้เท้าเนี่ยหรือความรักเนี่ยบางคนทั้งอยู่ไกลหรือสภาวะที่คุณพอแล้วคนคนนี้จะเป็นคนที่ action เองนะคะไม่นิ่งแล้วนะใบเนี้ย Hanged Man นะคะที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ไม่แก้ไขปัญหาเองแต่ถ้าบางท่านแม่หมอพูดเลยเขาไม่อยากเลิกกับคุณใบเนี้ยยังยังยัง move on ไม่ได้ยังอยู่ในคุณยังอยู่ในหัวของเขาอยู่เลยนะคะตรงนี้ที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เขาทำปัญหาแล้วเขาไม่แก้ก็ได้นะคะตอนนี้อยากมาแก้ไขอยากมาชัดเจนเขารู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่ารักกับคุณไม่ให้ความชัดเจนกับคุณแต่แรกไม่ได้เคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะหรือให้ความรักไม่เท่าเทียมตอนนี้อยากกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะคุณเป็น Empress ของเขาเลยแหละ Emperor ตีคู่มาแล้วค่ะความพิเศษของคุณคือแน่นอนละค่ะตรงนี้คุณตัดได้คุณเก่งคุณดูแลตัวเองได้ดีดูแลเขาได้ดีคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเขาแล้วไพ่เนี่ยนะคะตีคู่มาเลยและอีกอย่างหนึ่งแม่หมอบอกเลยว่าไพ่ตีคู่ในใจเขาอะคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาคนคนนี้ขาดคุณไม่ได้นะคะขาดคุณไม่ได้ไพ่นี้อยากจะเดินทางมาเจออยากจะ take action แต่อย่าลืมนะคะ The Emperor เนี่ยนะคะแม่หมอบอกแล้วว่าโคตรอีโก้เลยฟอร์มเยอะด้วยปากแข็งแปดเหรียญนะคะอยากกลับมาทุ่มเทเพื่อคุณอยากกลับมาทุ่มเทเพื่อคุณอยากดูแลคุณเหมือนที่คุณเคยดูแลอยากใส่ใจคุณหรือที่ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำเขาอยากทำเพื่อคุณนะคะตรงเนี้ยความรักความสัมพันธ์นี้มีใครบางคนทำงานหนักอยู่คนเดียวอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ทำงานหนักอยู่คนเดียวนะคะตรงนี้คือทำงานหนักในด้านความรักความสัมพันธ์ยอมตลอดดูแลใส่ใจประคับประคองนะคะเหมือนคุณอยู่อยู่กับเขาเป็นบ้านหลังเดียวกันเป็นครอบครัวคุณยิ่งแบกทุกอย่างหรือประคับประคองความสัมพันธ์นี้คนคนนี้นะคะอยากกลับมาเหนื่อยเพื่อคุณและอยากกลับมาทุ่มเทเพื่อคุณบ้างแต่สภาวะนี้หนึ่งเรามีเรื่องบาดหมางกันไหมคะโกรธเกรี้ยวหรือความรักนี่คุณนิ่งมากคุณนิ่งจนเขารู้สึกว่าเอ๊ะนะคะคุณจะไปจากเขาหรือเปล่าหรือคุณอยากหยุดอยู่แค่นี้ก็ได้นะคะนะตรงนี้หนึ่งไม้เท้านะคะแม่หมอบอกเลยนะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมีดอกไม้ด้วยมีผีเสื้อด้วยแล้วตรงนี้คือบ้านเขากลัวคุณโบยบินไปเวลาคุณรักคุณก็รักจริงๆรักจังๆทุ่มเททุกอย่างบทคุณจะตัดคุณก็ตัดคุณนิ่งคุณนิ่งมากๆจนเขากลัวนะคะคนคนนี้ใจลึกๆอะอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่นะคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ตรงเนี้ย นะและอีกอย่างหนึ่งเขาทำคุณไว้เยอะด้วย นะเขารักคุณนะตอนเนี้ย นะคะเขาก็ทำคุณเจ็บหรือเขาเคยทำไหม นะแทงคุณข้างหลังหักหลังคุณพวกนี้นะคะทำให้คุณเหนื่อย ทำคุณเหนื่อยไว้มากนะทุกคนทำคุณเจ็บไว้เยอะด้วยใบเนี้ย นะคะเขากลัวค่ะทุกคนโอ้บทที่คุณน่ารักคุณอ่อนโยนคุณใส่ใจมากๆบทที่คุณตัดคุณตัดเลยนะ จะติกนะไพ่ใหญ่เลยนะนะคะแล้วมาสมทบกับใบนี้นะคะ ตัวเนี้ยคุณตัดเขากลัวคุณตัดเขาไปกลัวยิ่งคุณนิ่งเขายิ่ง ยิ่งกลัวคุณไม่เอายิ่งกลัวคุณตัดเขาไปหรือเขาอาจจะเคยหรือคุณอาจจะเคยพูดแล้วก็ได้ว่าถ้าทำคุณเสียใจอีกคุณจะไม่เอา ใบนี้นะคะ อืม นะตรงเนี้ย คนคนนี้ถ้าเคยสัญญาอะไรคุณไว้ที่ไม่เคยทำเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณนะคะ อยาก take action ในความสัมพันธ์ ไม่อยากนิ่งแล้วนะคุณน่ะนิ่งแล้วล่ะสิ่งที่แม่หมอเห็น อยากทักทายอยากพูดคุยหรือเขากำลังคิดว่า นะคุณยังต้องการเขาเหมือนเขาต้องการคุณไหมตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ ตรงเนี้ย Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัส ตรงเนี้ยคุณทั้งคู่มันเหมือนไม่ได้ขาดกันนะบางคนหายไปบางแล้วก็วนกลับมาเหมือนโชคชะตานะวนๆไปๆกลับๆนะแต่บางท่านไม่ชัดเจนนะแต่บางคนเป็นบททดสอบบางสิ่งบางอย่าง นะว่าใช่ไหม แต่ตอนนี้แม่หมอว่าบททดสอบของเขามีแล้วเขาไปเจออะไรที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด นะคะคุณคือความรักที่ดีและมั่นคงให้กับเขาแต่เขาทำคุณไว้แสบมากๆนะตอนนี้ใครบางคนอยากให้โชคชะตาหมุนกลับมาได้กลับมาเจอคุณก็ได้ ตรงนี้นะคะ คุณคือความรักของเขา คุณอาจจะเคยขอพรอะไรไว้ด้วยใบนี้นะคะ ตรงนี้ถึงเขาแล้วนะแม่หมอว่านะคะ The Magician คนเกิดวันพุธดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารเลขหนึ่ง คนคนนี้อยากวนกลับมาค่ะอยากพูดอยากคุยกับคุณนะวางแผนอะไรหลายอย่างในหัวเขา ตรงนี้นะคะเขาหวงแหนคุณมากๆหรือเขากลัวคุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นเพราะอะไรเพราะเราเป็น Empress นะคะ เราไม่ได้ไม่ได้ด้อยนะแม่หมอบอกเลย The Empress ในสายตาที่เขามองมากับ Queen นะคะ Queen ถ้วยเนี่ย คุณเป็นถ้าท่านใดเนี่ยนะแม่หมอบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงดูแลตัวเองได้มีเงินมีทอง และเวลาคุณรักใครคุณมีความรักมั่นคงกับคนคนนั้นวางตัวดีมากๆใบเนี้ยเห็นไหมเขายังคิดเลยว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาตีคู่มานะตรงนี้เขากลัวคุณไป ไปเริ่มต้นกับคนใหม่ เขายังคงหวงแหนคุณด้วยนะคนนี้สืบส่องคุณและหวงแหนคุณด้วย นะคะ ตัวเขาเนี่ยแหละค่ะวางแผนอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณ เขาก็กลัวกลัวคุณไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆได้ด้วยหวงแหนคุณแอบหึงคุณ ที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ คนนี้เกรงขามคุณมาก เกรงคุณมากเลย สตรองค่ะ คุณสตรอง คุณเข้มแข็ง นะ คุณมีปลอดภัยที่จะรักเขารู้ นะ นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย ถ้าเขานะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ถือดาบอยู่ในมือเนี่ย สู้คุณไม่ได้แล้วค่ะ เขาต้องยอมลงให้คุณ เขาจะยอมทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าได้กลับมาใน Emperor Emperor ก็จริงนะคะ Emperor นี่ต้องยอมลง Empress นะคะ แม่หมอบอกเลยคำว่ายอมเนี่ย หมายถึงถ้าเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจ ไม่ฟัง ไม่ฟังเรานะคะ แม่หมอว่าตอนนี้เขาต้องต้องยอมฟังละ ลดทิฐิลดอีโก้ละ วางแผนเยอะแยะมากมายที่อยากพูดอยากคุยกับคุณ นะคะ ตรงนี้ นะ แอบหวงคุณ แอบหึงคุณ ตรงเนี้ย นะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คนคนนี้อยากจะกลับมาคลั่งรักคลั่งไคล้คุณมากกว่าเดิม ที่ผ่านมาเขาอาจจะหลงผิดไปนะคะ ตรงเนี้ย ก้าวไม้เท้านะคะ ตรงนี้แน่นอนละเขาคงคิดหลายสิ่งหลายอย่าง ว่าคุณคงจะมีกำแพงกับเขา นะคะ ตรงนี้บางท่านปิดกั้นกันไป บางคนอาจจะนานแล้วก็ได้ บางคนอาจจะเพิ่งเพิ่งหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์ นะคะ บางคนก็เก้าวัน บางคนอาจจะมากกว่านั้นนะคะ เป็นเดือน สองเดือนมากกว่านี้ คุณคือชัยชนะของเขา แม่หมอว่าคนคนนี้ไม่ว่าจะเก่งมาแค่ไหน ก็พ่ายแพ้ต่อหัวใจคุณหมดเลย ไม่ว่าเขาจะเคยทำผิดอะไรก็ตาม แต่ตอนนี้คุณคือที่หนึ่ง หนึ่งเดียวนะคะ ไม่ใช่ที่หนึ่งนะ หนึ่งเดียว ในใจของเขาที่เขาอยากมี นอกนั้นเขาไม่อยากได้ใครละ คุณคือชัยชนะของเขา เขาเจ็บปวดมากๆที่คุณเฉยเมย คุณนิ่งไป หรือที่เขาเคยทำผิดกับคุณ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้แม่หมอบอกเลยคนคนนี้น่าจะเครียดมากเลย นอน เอามือกายหน้าผากอยู่เลยนะคะ <laughs> โอ้นะคะ น่าจะกายหน้าผากได้แล้วเนาะ ตรงนี้นะคะ คุณนิ่งมากเลย นะคะ คุณคือชัยชนะของเขา นะคะ คุณคือคู่ของเขา คนคนนี้นะคะ เครียดมาก ยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่งกลัวคุณตัดเขาไป และเขาถ้าเขาเคยทำผิดกับคุณไม่ว่ากรณีไหนที่แม่หมออ่านมาทั้งหมดนะคะ คนคนนี้อยากให้อยากให้โชคชะตาหมุนกลับมา คนคนนี้ขาดคุณไม่ได้นะ ไพ่ตีคู่มา เขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขาแล้วใช่ นะ สเตนเนี่ยเขาเขาเกรงคุณมากเลยค่ะ ถ้าได้กลับมาคนคนนี้แม่หมอพูดเลย เขาจะยอมลงทุกอย่าง ขอให้เพียงได้คุณกลับมา พ่ายแพ้ต่อใจคุณละ เพราะอะไร เพราะเราดี เมื่อก่อนเขาอาจจะมองไม่เห็น มันมีอะไรบังตาบังใจไว้นะคะ หยิบมาสองใบ คุณอยู่ได้นะ เก้าเหรียญเนี่ยคุณ มีความสุข ตอนนี้เขาอาจจะส่องคุณ โอ้ คุณดูสวยดูดี บางคนนะคะ ตอนนี้ไม่มีเขาอยู่ได้ โสดสวยและหล่อเลยมากอยู่กับตัวเอง นะคะ ตรงนี้คนที่ฟอร์มเยอะมากๆนะ นะคะ เก็บอาการเก็บความรู้สึก ตรงนี้นะคะ เขาไม่อยากได้ละ The Fool นะ ไม่อยากชีวิตเป็นอิสระแล้วอยากมีความมั่นคงคือคุณ มาดูนะคะ ถ้าเขาอยากบอกในใจเขารู้หมดแล้วเนาะ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ นะคนคนนี้เคยเห็นแก่ตัวกับคุณมากด้วยนะหมอเห็น นะ เขาบอกว่าคุณนิ่งมากเลย หรือสภาวะที่ผ่านมามี ต่างคนต่างนิ่งเพราะอาจจะเป็นเรื่องความความโกรธที่ผ่านมานะตรงนี้ นะห่างกันออกมา ตรงนี้ กลัวคุณด้วยนะคะตรงนี้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคนคนนี้นะคะยังคิดถึงคุณอยู่ นะคุณเป็นคนเก่งมากๆมีความสามารถถือดอกไม้ในมือใส่ใจดูแลให้ความรักความอบอุ่นถ้าท่านใดนะคะที่ไพ่ควีนอยู่แล้วนะเป็นหญิงเนี่ยคุณดูแลใครต่อใครทำงานไม่แพ้ผู้ชายแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายแม่หมอบอกเลยคุณก็เป็นสภาวะผู้นำที่เก่งนั่นแหละค่ะ นะที่เขาเสียดาย นะเขารักคุณไพ่ตีคู่มาตลอดนะนะชุดเล็กยังอยู่คนละฝั่ง The Fool นะคะเขาไป นะคะทำอะไรตามใจตัวเองมาครบวงจรละหมอมินว่านะคะได้ทำละ ไม่อยากเป็นอย่างนี้ละ นะ กลัวคุณหลุดไปด้วยนะเนี่ย สองดาบนะคะตรงนี้อืมสภาวะที่ปิดตาปิดใจเนี่ยมองไม่เห็นคุณค่าของคุณที่ผ่านมา The Temperance นะคะตรงนี้อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงปรับจูนเข้าหาคุณปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นเขาบอกเขาเจ็บปวดและเสียใจมากๆเมื่อคุณหายไปหรือไม่มีคุณนี่แหละ นะ เขาหวังนะทุกคนให้โชคชะตาหมุนกงล้อได้กลับมาคืนดีกับคุณ เขาอยากจะ take action ในความสัมพันธ์ไม่อยากนิ่งแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะอยากวนกลับมาและประคับประคองความสัมพันธ์นี้ นะอยากคือคุณคือความรักที่มั่นคงคุณเห็นไหม The Fool เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าตัวเขาชอบรักอิสระไม่อยากผูกพัน นะไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ คนคนนี้ไม่อยากอยู่แบบนี้ละอยากมีความรักที่มั่นคงอยากมีคุณเป็นแฟนอยากถ้าเขา นะคะทุกคนบางครั้งเนี่ยความเป็นอิสระของเขาหมายถึงเรื่องนะเมื่อก่อนมีเรา อยากเป็นอิสระคืออยากไปคุยไปดีลกับใครก็คุยได้ทำตามใจตัวเองแล้วตอนนี้โหยหาความรักความอบอุ่นจากคุณ อยากกลับมาคืนรังอย่างที่แม่หมอเคยพูดเป็นครอบครัวอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นเขาจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ อ๋อไพ่ตีคู่มาเป็นครอบครัวค่ะ คนคนนี้เขานึกถึงคุณที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเสียใจ นะคะตรงนี้ นะคะแอบทำอะไรลับหลังคุณไม่ซื่อสัตย์กับคุณแล้วแถมหนีปัญหาด้วยนะเจ็ดดาบตอนนี้ก็สืบสองคุณ นะคะตรงนี้ความรักความสัมพันธ์นี้บางท่านอาจจะเฟดตัว ห่างกันออกมาหรือบางคนนานแล้วก็มี นะเขากลัวคุณไม่เอาเขาด้วยตอนนี้ถ้าท่านใดที่มีประเด็นนานแล้วคนนี้อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เขารู้ว่าคุณใจแข็งเขาทำให้คุณเจ็บไว้เยอะ นะแต่ถ้าท่านใดเพิ่งมีประเด็นนะแม่หมอก็บอกเลยเขาก็กลัวคุณนั่นแหละค่ะกลัวคุณไม่เอาเขาเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ ตลอดนะตรงนี้เห็นไหมที่ที่มองเรือตรงนี้นะคะไม่เคยห่างไปไหน เห็นไหมคะอะไรสำคัญก็ไม่สำคัญแล้วตอนนี้เขาถือคุณไว้ในมือใบอันไม้เดียวแล้วก็มองไปข้างนอกเนี่ยค่ะคิดถึงคุณมากๆอยากกลับมาเป็นความรักที่อบอุ่นอยากเป็นความรักที่มั่นคงให้กับคุณอยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น ตรงนี้นะคะ คนคนนี้อยากได้โอกาสจากคุณ นะคะ ตรงนี้แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นหนึ่งเขากลัวอะไรคะ นะแน่นอนละค่ะคุณเป็นคนเก่งคุณคุณดูแลตัวเองได้ดีอยู่ได้แล้วคุณใจแข็งมากๆเขาทำคุณไว้เยอะประเด็นแรกสอง แม่หมอเขามีอีโก้โคตรอีโก้เลย Emperor ปากแข็งด้วยเจ็บนะคะแม่หมอพูดเลยคนที่เจ็บแต่เก็บอาการ รู้สึกนะคิดถึงคุณ เนี่ย ผู้กันพวกนี้เขียนอยากเขียนจดหมายนะคะอ่าตอนนี้ แทนการเขียนก็คืออยากสื่อสารถึงคุณอยากพูดอยากทักอยากอะไร นะอยากคุยกับคุณมากๆแหละ ตรงนี้นะคะ เก็บกดเก็บความรู้สึกอยู่กับตัวเองคิดมากอยู่เนี่ยถ้าคนที่ไปแล้วไปรับเนี่ยจะไม่มานั่งกุ้มกับเราหรอกค่ะถ้าไม่มีใจเนี่ยเครียดคิดมาก ยิ่งคนที่อยากกลับมาแล้วทำแสบกับคุณไว้มากๆเนี่ยยิ่งคิดเยอะ เอ่อขอบคุณมากมายค่ะทุกคนสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมิณนะคะดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์แม่หมออยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้ค่ะดูแม่หมอก็พิมพ์ทิ้งไว้ด้วยนะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ